วัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง SRC Chanal
จะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปเตะบอล ที่สนามเด็กเล่น
อ่ะพาไป
วิว
ใครจะพาขี่จักรยานไป
มา
ไปดิ
โอ้โห
พี่สอนนะพี่ไม่ขับนะ
อ่า เดี๋ยว
รับคนด้วย คนขับมาเลยแล้ว แซงดิแซงไปเลย เฮ้ยเฮ้ยชนชน
เห็นเห็นเลย ที่ได้ทำดี
ปุนรอด้วย
ไม่รอเลยอ่ะ
สนามบอลไกลปะ
ไม่ไกล นี่ ตรงซอย7ซอย7กับซอย8
ยกล้อดิยกล้อดิ
เดี๋ยวผมจะ
อ้อยอ้อยยางแตกแล้ว
ไม่แจ๊กยางแข็งโป๊ก ไปเล่นโกนู่นกันเถอะ
ไปเล่นไหน
โกนู้น ไปโกนู้น นั่น
รอด้วยปูน ใครเป็นโก ใครเป็นโก ปูนเหรอ
เด็กเด็กเด็กก็ไปเลย
ปูนกับปานใครจะเป็นโก
แล้วขี่
แล้วนั่นลูกบอลใครอะ
ลูกบอลไปไหน
มาเดี๋ยวพี่เตะปูนกับปานเป็นโกนะ
เอา
สลับกัน
นี่ดีกว่า อะไรถึงบ้างแล้วคน
สลับกันดิคนละรอบ
น้าขอเป็นคนตลอดเลยได้ไหม
อ่าได้ ยัง อ่ะปันยิง ปุนเหนียวว่ะ ทำไมปุนมันเป็นตัวเหนียวจังวะ มาเดี๋ยวพี่ยิงจากตรงนี้นะ โอ้ยบอลมันแข็งจังอะ
เอาบอลนั้นมา
อ่ะปันไปยิงมา ยิง <laughs> ไม่แม่นเลยให้ปุนยิงบ้างดีกว่าเดี๋ยวนี้ปุนยิงโหดเรา เออใกล้หน่อยดิตรงจุดนั้นเลยจุดสีแดงอ่ะ เอ้ย แข่งกันยิง5 ลูก
มา
ว่าใครได้เข้ามากกว่ากัน
อ๋อยิงแบบลูกโทษเหรอ
มาคนละ5 ลูก มาของปุนลูกที่หนึ่ง เดี๋ยวฟังเสียงกรรมการเป่านกหวีดนะถึงจะเริ่มยิงได้ หนึ่ง สองปี๊ด หนึ่งลูกครับปุนยิงเข้าแล้ว ต่อไปลูกที่สองครับตั้งที่จุด พร้อมยังรอฟังเสียง หนึ่งสองปี๊ด โอ้ลูกที่สองไม่เข้าครับ ต่อไปลูกที่สาม ลูกที่สามไป หนึ่งสองปี๊ด โอ้ลูกที่สามไม่เข้าติดเซฟครับตอนนี้ได้หนึ่งลูกนะครับต่อไปลูกที่สี่ ฟังเสียงสัญญาณ หนึ่งสองปี๊ด ลูกที่สี่เกือบเข้าครับชนเสาได้แค่ลูกเดียวตอนนี้ ลูกสุดท้าย เตรียมตัว1 2ปี๊ด โอ้โหได้แค่ลูกเดียวครับจาก5ลูก ต่อไปตาปันนะครับ ต่อไปตาปันครับ ลูกที่1พร้อมไหมครับ มา ลูกที่1เตรียมตัวปี๊ด ไม่เข้า <laughs> เล็งดิเล็งดิ
มันเดินไปอ่ะ
ไปต่อไปลูกที่2เตรียมตัว รอสัญญาณ
มันจุดมันจุด มันจุดเลยอ่ะ
มา รอสัญญาณรอสัญญาณ ที่ 2 1 ปี๊ด ลูกที่2เข้าครับขอดูท่าดีใจครับ ท่าดีใจใหม่ ท่าของใคร
คริสเตียโนโรนัลโด
ต่อไปถ้ายิงเข้าต้อง ดีใจท่าเมสซี่นะ มา ต่อไปลูกที่เท่าไหร่แล้ว
สาม
4แล้วปะ
สาม
3ตอนนี้เข้าลูกเดียวครับ ระวังเตรียมตัวปี๊ด <laughs> เหลืออีก2ลูก เหลืออีก2ลูก
สองลูก
ต่อไปลูกที่4ครับ ไปครับยิงได้เลยปี๊ด อุ้ยปัดได้ครับเหลืออีกลูกเดียวครับถ้ายิงไม่เข้าเสมอนะครับต้องยิงใหม่ ถ้ายิงเข้าชนะเลยครับลูกสุดท้ายครับ พร้อมไหมครับ ที่ชูวันปี๊ดยิงเข้าชนะเลยครับ ลูกนี้โอ้โห เสมอครับ ต่อไปดิวคนละลูก ดิวคนละลูกนะครับ ใครจะยิงก่อนไปยิงชุบ ไปยิงชุบก่อน ใครจะยิงก่อน ปาน หา1-1นะครับ ถ้าปันยิงเข้าปุนต้องยิงเข้าถ้าปันยิงไม่เข้าปุนยิงเข้าปุนชนะ อย่าเพิ่งรอสัญญาณ ที่ทูวันปี๊ดยิงได้ครับ ไม่เข้าครับปันไปเป็นโก ต่อไปปุนยิง พร้อมไหมครับ อันนี้ยิงเข้าชนะเลยนะครับ คิดว่าเข้าไหมครับ
เข้าแน่นอน
แน่ใจ ไปชาร์จพลังมาจากครึ่งสนาม นั่นน่ะครึ่งสนาม แล้วค่อยมายิง พร้อมยัง ที่ทูวันวิ่งไปเลยยิง โอ้ยปุ้งโอ้ยเข้าแล้วครับ ไหนท่าดีใจใคร ท่าดีใจใคร
ย่า
มาตอนนี้มาสรุปว่าใครชนะ
ปูน
ปนเป็นคนชนะครับเกมนี้
แล้วดูเกมต่อไป
อ่ะ ปิดคลิปปิดคลิป
ตอนนี้
ปิดคลิป ปิดคลิป ปันแพ้เป็นไงบ้างครับ
ใจ
ทำไมแพ้น้องอ่ะ เป็นไงน้องไปวิ่งจากครึ่งสนามมายิงอ่ะ
ไม่เล่นบอล ขอใหม่อีกรอบนึงด้วย
ฮะ
ขอใหม่อีกรอบนึง
ไม่ได้อันนี้ปิดคลิปแล้ว
อ้าว
ค่อยวันหน้า อ่ะปิดคลิปก่อนคนแพ้ต้องปิดคลิป
สวัสดีถ้าใครชอบก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเตะบอลชนะไอ้ปุนด้วยนะครับ
ไม่เปิดแมส
ไปบ๊ายบาย
โชว์หน่อย